สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคน FC ทั่วโลกจ้า ตอนนี้น้องแป้งอยู่ป่านะจ๊ะ วันนี้หนาวมากนะคะ 1 องศานะคะ หนาวมาก แล้วก็เห็ดก็เขาก็แข็งนะคะ แต่ว่าเก็บไปแล้วมันก็จะอุณหภูมิปกติที่บ้านมันก็จะกลับมาเป็นปกตินะคะ จักจังใดมาซอยแม่แป้งหยุมจ้า ว่าวันนี้สิได้บ่ แม่แป้งจะเอา 7 กิโลจ้า ตามมาเลยจ้า ทุกคนคะ หนาวมาก เห็ดเป็นน้ำแข็งนะจ๊ะ เห็ดแข็ง 2 องศา ทั้งลมทั้งหนาวจ้ะ ป๊าด งามแฮง แข็งโป๊กเลย เดี๋ยวพอมันเจออุณหภูมิบ้านเขาก็กลับสภาพมาเหมือนเดิมค่ะทุกคน นะ สวยมาก โอ้ หนาว แม่อยากได้ 7 กิโลนะตอนนี้ วันนี้ แค่นี้พอ ดูค่ะ เขาแข็งเนาะ โอ้ พุ้นพี่น้อง สากลากอยู่นะ พุ้น โอ้ หายาก เห็ดแข็งโป๊กพี่น้องเอ๋ย ป๊าด เห็ดสวยมาก ฟ้าวเอา เขาโตไม่ทันหนาวแน่เลย โอ้ย พี่น้องเอ๋ย ฟ้าวเอา เลือกเอา งามหลาย เปิดเอาดีๆ มีแต่เห็ดงามๆ นะ จ้ะ งามแฮง เอา ทุกคนคะ ดูสิ ป๊าด สวยมากทุกคน ดูตรงนี้ เนี่ยค่ะ สวยจริงๆ เห็ดดำ งามกะด้อพี่น้องเอ้ย ทุกคนจ้า ได้เกือบสองตาแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ซะจังใดก็มาลุ้นเนาะ แม่แป้งสิได้อีกบ่จ้า ตามแม่เลยจ้า ตามแม่ เห็ดเหลือง มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่ในหลุมคักโพด เอาแต่อันเอาได้เนาะ พี่น้องจ้า นะ นะ ต้องไปข้างใน หยุมเอาพี่น้อง สวยๆ สวยๆทั้งนั้นเลยจ้า สวยงามแฮงพี่น้อง ขาไหม เบิ่งสัตว์เขามากิน ดูสัตว์เขากินจนหมด ตรงเนี้ยสัตว์กินไปหมดเลย เสียดาย ปาด อ่อนซ้อนว่ะพี่น้อง ดูขา ดูเขากำลังขึ้นใหม่อ่ะ โอ้โห เห็ดนี้เขาชอบแบบ เย็นๆนิดนึง อุ่นๆเย็นๆอย่างเงี้ยนิดนึง โอเคค่ะทุกคนแม่แป้งเต็มอีกตะกร้าหนึ่งแล้วเดี๋ยวแป้งจะไปต่อนะคะ เลือกเอานะคะ ทุกคนแม่ป่วยวันเดียวนะ <laughs> ป่วยวันเดียวจริงๆคือยังป่วยอยู่นิดนึงนะแต่แม่แป้งก็มาลุยต่อ มันค่อยๆไปรับลมด้วยสบายเนื้อสบายตัวขึ้นหน่อย ตรงนั้น งาม ค่อยๆเอาจ้ะ เงินทั้งนั้นเลย เขาไม่ค่อยเก็บเหมือนเขาบอกว่า มันราคาถูกนะคะ แม่แป้งจะถูกจะแพงแม่แป้งก็เก็บไว้ก่อนละ สะสมเงินทั้งนั้นเลยจ้ะพี่น้องจ้า ของเราไม่ได้ปลูกเราไม่ได้ลงทุนเนาะเราแค่ลง อย่างแม่เติมน้ำมันมาเนี่ยตรงนี้มันไม่ได้ไกลจากบ้านแม่นะเห็ดพวกเนี้ยมันไม่ได้ไกลจากที่อยู่ แม่เติมน้ำมัน150 2 กิโลแม่ก็ได้แล้วอะ เก็บ2 กิโลแม่ก็ได้ค่าน้ำมันคืนแล้วถ้าเก็บได้เยอะๆนอกนั้นก็คือเป็นเงินทั้งนั้นเลยจ้ะ แล้วบอกว่าไหนจะเดินไหนจะมานั่งตัดนั่งอะไรทำความสะอาดอีกไม่คิดเหรออุ้ยทำงานอะไรถ้ามันก็ต้องใช้งานใช้แรงกันทั้งนั้นเลยจ้ะ เงินทั้งนั้น เก็บเอา เก็บเอาเด้อจ้ะเด้อ ก่อนนี้แม่หยุมอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวแม่จะให้ดู โอ้สั่นนะ นะ โอ้ยแม่ไม่มีแรง นิ้วข้างนี้แม่แป้งไม่มีแรงนะหัวแม่มือนะ แต่ก็พยายามทำไปค่ะ มันจะได้ออกกำลังกายนิ้วด้วยไงบริหารนิ้ว นะ งามมาก ยาก ใส่ราคาแขน มือมันนี่ เนี่ยแป้งไว้ก่อนนะเนี่ย ผมมาเอา อันนี้พอได้อยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ คุณนะ ฟ้าวมาเด้อฝนจ้า งามหลาย ตัด มันแน่นเนาะจ้ะพี่น้อง เห็ดปีนี้แน่นแน่น พู้นน่ะ ดึงไม่อยากออก สวย ดู เขากำลังขึ้นใหม่ ปล่อยไว้ เก็บแบบนี้เลย พักที่บ้านพี่น้อง คนเดียวในป่า งามหลายทุกคนเอ้ย เบิ่งดู นี่จ้าทุกคน นี่คือผลงานที่แม่แป้งบอกไว้ว่าจะมาเอา 7 กิโลก็คือ 7 กิโลนะคะ เพราะว่าแป้งไม่ไหวจริงๆ แป้งคุมให้ แป้งเกือบเป็นลมในป่านะคะ ก็คือเป็นวันนั้นของ เป็นวันผู้หญิงนะคะ เดือนของผู้หญิงนะคะ แดงเดือดนั่นแหละค่ะ คือแป้งจะไม่ไหวแล้ว คือแต่ว่าเรารับปากลูกค้าแล้วนะคะ เพราะว่าเลื่อนเขาตั้งแต่วันเสาร์ที่แล้ว บอกว่า ขอของเธอ 7 กิโล ขอเลื่อนมาเป็นวันพุธได้ไหม ฉันจะเก็บให้เธอวันอังคาร คือถ้าจะเลื่อนเขาอีกนะ คือแบบมันจะเสียหมาเลยนะ อ่ะ พูดอย่างนี้นะ ก็เลยแบบบืนไปนะคะ ให้คุณพ่อไปส่ง คุณพ่อก็ถามว่าไหวจริงใช่ไหม เธอไหวไหม แป้งก็บอกว่าฉันไหว ฉันไหว ฉันเอาได้ เอาอยู่แป๊บเดียวเอง 7 กิโล สรุปพอไปถึงนะ มันเหนื่อยมาก มันปวดท้องมาก ปวดหลังมาก แบบมันเวียนไปหมด เพราะว่าเป็นช่วงแดงเดือดเนาะ ผู้หญิงก็จะรู้กันว่าเป็นยังไง มันจะทรมานมากแล้วทุกคน อย่าหาทำนะคะ อันตรายมาก เพราะไปคนเดียวด้วย ถ้าว่ามีคุณพ่อไปด้วย เพราะว่าแป้งแบบเห็ดเยอะมาก แป้งพยายามเอา เอา เอาได้ เอา เอา พอคิดว่าเออได้ 7 กิโลแล้ว แป้งโทรให้คุณพ่อมารับเลย แป้งกลัวเป็นลมในป่า แล้วคุณพ่อหาไม่เจออะไรเงี้ย ก็ <laughs> ย่านตายในป่า แต่พี่น้องว่าไปสั่นนะคะ นี่ค่ะ แป้งก็เลยมาเป็นอุทาหรณ์ ถ้าเป็นอันนี้อย่าไปหาทำเลยนะคะทุกคน ทรมานจริงๆ เลย นี่จ้า จังใดเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ 7 กิโลบ่จ้าพี่น้องจ้า จ้า ตามมาลุ้นกันเลยจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกับครัวน้อยๆ แม่แป้งนำเด้อจ้าเด้อ